อ่ะเกมจะซ่าสู้พี่น้องเบิ่งได้ไหมเอา โอ้ยนะนับกันหนึ่งครับผม สอง สาม สี่ครับพี่น้องห้า หก เจ็ด สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันแบบมืดๆนะครับพี่น้อง มาหาก้านเห็ดนะครับกับทีมงานบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวครับมาสามคนพ่อแม่ลูกคือเก่าครับผม นี่ครับแต่พอ ปูนทำแม่เพิ่นเลาะอยู่หันเห็นแล้วครับพี่น้อง อ่ะมากันเลยเถอะพอนี่ อยู่ทางหน้าเขานี่ นี่พี่น้องโอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ ออกจูมงามๆแบบนี้แหละฝนตกไหมมันละออก อ่ะโซ่ไปกันนะพ่อ นี่ครับผม นี่พ่อทองแมนนี่บ่โอ้แมน มันแมนใครเปิดเบิ่งกันดูว่ามีอีกวะน่ะ
อืม
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ การครับผม สองไข่เนาะ นี่มาก้านครับผมมื้อนี้ ไป ต้องกลทำแม่ไปครับผม มาครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับบัดทีนี้ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
อ้าวมีดไปใส่
ครับพี่น้อง ให้มีดนี่เอา โอ้พี่น้องไข่มันไหม
ไข่
นี่ป้าตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เอานี่ โอ้หลายอยู่โอ้จุ่มเลยเนาะพ่อเนาะ
ไข่
นี่
มันจะโฟดินเนาะ
กำลังสวยงามนะครับพี่น้อง ป้าตัวไข่เห็ดระโงกเหลือง นี่พ่อ นี่โอ้พี่น้อง สอนเด้นี่ โอ้เห็นไหมพ่อนี่ โอ้ บ่ธรรมดาครับผม นี่
มามา
เอา
สอบเด็ดแบบนี้
น้องไปที่นี่ ที่ ไอ้พ่อนี่อายุบอล เกิดเหมือนกันนะ โอ้ยนี่กำลังเกิดพี่น้องโอ้ย เอาอยู่ นี่พี่น้อง
มามาอยากกิน
กำลังเกิดครับผม
สอบเด็ดแล้ว
ตัว พ่อโชว์มันกันนะพ่อ นี่ครับผม
หน่อย
หน้าตาพ่อ
เด็ดก็นั่นเนาะ
นี่บ่มาที่นี่พี่น้อง ขึ้นมาเบิ่งพี่ครับพี่น้องโอ้ย อ้ายป๊าดพี่น้องมาที่นี่ ซ้อนครับ อ่ะเกมจะซ่าสู้พี่น้องเบิ่งได้ไหมเอา โอ้ยนะนับกันหนึ่งครับผม สอง สาม สี่ครับพี่น้องห้า 6 7 8ครับผม
โอ้ดอกน้อยนี่นะ
8ว้ากำลังสิเกิดอยู่พี่น้องอ่อนซ้อนนี่9
ดอกน้อยมันไม่ตาเอาอยู่บ่
<laughs> นับบ่ถ้วนเลยครับพี่น้องครับโอ้ยเนี่ยน้อยมัน
พวกไว้เนาะลูกเนาะ งานนี่
ตกไปเนี่ย
เดี๋ยว
9 10พี่น้องมูล11 11 12โอ้ยหมดพี่น้องไม่หมด <laughs> พี่เนี่ย
ใช่
นี่
โอ
เนี่ย13พี่น้อง
้
โอ้ยหมดพี่น้องเอ้ย อ่ะย้ำมาอีกเนี่ยย้ำมาอีก
สาวเสียมาสิโอ้พี่เด็กบ้านบ้านบ้าน
13พี่น้อง เฮ้ย โอ้ยยังมีอยู่บ่เด่น
อืม
นี่ครับผม14พี่น้อง14จุ่มนี่ คุณนะ15เข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย แจ็คพอตแตกพี่น้องเอ้ย15มาครับพี่น้องมาที่นี่ ที่ เป็นใหญ่ขึ้นมาให้เครื่องที่ครับพี่น้อง
อืม
15 16พี่น้อง บุ้ย
อืม
นี่พี่น้อง โอ้ย่างขึ้นมาตามป่าเห็ดพี่น้องสุดใหญ่เนาะ นี่ไหนพี่น้องมันนี่กับตาทุกคน
โอ้พี่ลูกพี่ลูกพี่
พี่นะพี่น้อง โอ้มีแต่ไข่เอายังทันได้หมดอีก
อืมอืม
โอ้16 17พี่น้อง โอ้ยเพิ่งคือออกหมูใหญ่แท้
มือไงแม่ก็ยังอยากเขียน
ฮะ แต่อ่อนซ้อนขนาดพี่น้อง ดอกน้อยๆกำลังโผล่ขึ้นมาก็ยังมีอยู่
คิดว่าใช่
อ๋อ พุ่นแต่พ่อก็ยังว่ามัน ยังนำทางพี่เอาพ่อเก็บเลยพ่อเอา พี่น้อง ยายน้องว่าพี่ยังมีอยู่เลยใครเห็นละโงกทั้งนั้นครับพี่น้อง โอ้ย แน่นอนถ้าว่าหมองนี้20กว่าดอกครับพี่น้องมันกำลังเป็นไข่กำลังพ่นเนาะ ขึ้นไม้จักหน่อยโอ้คือสิคักเนาะแต่ว่าป๋าไว้บ่ได้ครับพี่น้องครับป๋าไว้นี่ เรียบร้อยนะ <laughs> บ่ทันเพิ่นดอก มันสิป๋าไว้มันใหญ่ซะก่อนนี่ เอา ไปน้ำก้นเพิ่นอีกครับผมพี่น้องป๋าครับพี่น้องครับมาบาดที่นี่ โอ้ยหม่องนี่ก็เป็นหมู่คือกันครับพี่น้อง โอ้แต่อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้า
อืม
นี่พี่น้อง
กำลังออกเลย
ให้ทำ ให้ทำเมียเพิ่นจิ้มสู่เบิ่งครับพี่น้องโอ้ย ดอกเหลืองๆงามๆบางทีล่ะพี่น้อง
โอ้
อ๋อ นี่ครับโอ้ยมีแต่ไข่เห็ดละโงกนะครับพี่น้องนะ
อืม
เอา
เบิดแล้วบ่
พัดกันมานี่มีบ่ล่ะแม่
มันก็ออกพี่เบิดเลยเนี่ย
นี่บ่
ที่เด็กเลย
เอา นี่
แม่นอีหลีเนี่ย
โอ้ยนี่พี่น้อง เอาครับพี่น้องครับพอกันมาก็หมองเก้านั่นละพี่น้องเก็บขึ้นมาเนี่ยตรงนึงนี่ โอ้ยพี่น้อง
อืม นั่นนี่จุ่ม
โอ้ มึงไง งามครับ รั่วรั่วอยู่พี่น้องเอ้ยบาทนี่ ใส่โอ้ยยังมีทั้งไตอีกด้วยแม่นนะ
อ่ะ
โอ้
ไปไหน
ป้าพี่น้องจุ่มเดียวนี่
จะเอา
ออกคักเนาะ
โอ้ยคนนี้ไปไหน
โอ้ ยังเหลืออยู่พี่น้องเลย วันเหมือดแหละโอ
ไม่น่า
้ วันเบิดแล้วอันเด้อ บ่เห็นซั่นดอก โอ้ยังเหลือได้แม่คีนขึ้นอีกเนาะ
แม่ก็ยังว่ามันเคยอ๋อ
เอ้า ป้าตัว เป็นสายครับพี่น้องเป็นจุ่มเลยเนาะ
โอ้ยอย่างไร
เอ้า
ว่ามันเบิด
ว่ามันเบิดแล้วนี่เอา
เขียนเขียนที่กัน
นี่บ่เรื่องข้างหลัง
มันดี
เอ้า พี่น้อง อ่ะมันเหลือว่าซั่นว่า โอ้ออกหลายเติบอยู่ จุ่มหนึ่งกันหนาอยู่ครับพี่น้อง
มาพี่ค่ะ
ไปบัดนี้
นี่
พี่ครับ ขึ้นมาเบิ่ง ช็อตเด็ดอีกว่าซั่นว่าถ้าเมียว่า โอ้ยพี่น้องเอ้า มองนี่ก็ หนาคือกัน นี่พี่น้องมองนี่ก็หลาย เป็นจุ่มนะครับผมออกเป็นจุ่มเป็นซ้าย โอ้ยมันซ่อนนะพี่น้องนะ พี่น้อง โอ้พุ่นนะ บางคน เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ปาดตีนปาดหยังมันออกเนาะพี่น้องอาจสิดราม่าอีกก็ได้แล้วปีนี้
อืม
ทางบ้านผมบ่ค่อยเอาตีนมันออกนะครับพี่น้องเพราะว่า ด้วยความเห็ดมันอยู่ทั้งภูครับผมต้องเอาลงไปทางใต้
มันมีเสือของมันอยู่แล้ว
ไปบ้านนะผม มันสิเหี่ยว
ได้เอามันพอแล้วนะ
ไวถ้าเราไปตัดตีนมันนะ
มันหาก่อนจะเอามัน
แต่มันก็แล้วแต่ บ้านละวะ
เอามันพอแล้ว
อายุกะกาสินบ้านผมก็จังซี่แหละครับผม ทางเงื่อนผม ครับพี่น้องมาถึงมาเบิ่งทางเถาพัวครับผมโอ้ย โอ้ยพี่น้อง <laughs> มันกระโดดกระเดียแต่บาทที่นี่ พี่น้องโอ้ยเอาพ่อเก็บเลยพ่อ โอ้ย มันดอกสองดอกครับผมเป็นจุ่มครับผม อ๋อพี่น้อง โอ้เป็นไง แต่ไข่มันพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มันจุ่มเป็นไข่มัน โอ้ งามคักนี่ คือเบิ่งบ่คักซุ่มอยู่ใต้ดินก็ คักอยู่พี่น้อง โอ้ย งามคักอีหลีอีหลัวบาดที่นี่ ดีหัว โอ้ย ป้ามีแต่ไข่เนี่ยพี่น้อง โอ้ยงามครับปะ ใส่กระตานทำเมียมันเอาบัดที่นี่ ครับพี่น้องหันมาเบิ่งทั้งพี่บัดที่นี่โอ้แจกปอดใหญ่ครับผม มีแต่บัก ข้าวหยังนี่ครับพี่น้องบัดที่นี่
หา
เป็นไข่โอ้ย มันซ่อนหลายครับพี่น้อง ถูก เอาอย่าเฝ้าใส่กระตาแม่เดี๋ยวถ่ายให้สู้พี่น้องมันยังใหญ่ทำใด โอ้ยนี่ดิคือฟังดินเลย กำลังขึ้นมานะนี่ คือ ทางผีก็มีลงมาทาง
โอ้ใช่แล้วลูก
ขึ้นมาใส่ระบาด นี่กำลังออกมานะพี่น้อง ใส่ละบางหนึ่ง
ยึดไปก่อน
นี่ดิ นี่พี่น้องเอ้ยไข่ใหญ่นะ อ๋อพี่น้องมาที่นี่ ไปน้ำกันครับผมโอ้ย โอ้ยอยากให้พี่น้องเบิ่งในกระตาไว้เลยเนาะ ปัดลงเมื่อเด้อครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ๋อครับพี่น้องครับมาที่นี่ ใกล้ๆกันครับพี่น้องยับมาอีกมาที่นี่อ้าวนี่ โอ้ย หา ไปอีกเติมเข้าไปอีกสองดอก มันลงทางใต้อยู่บ่ล่ะ อ๋อ เรียบร้อยครับพี่น้องไป ยาวกันต่อครับผม เอาครับพี่น้องครับบัดที่นี่โอ้ยบัดที่นี่แห้งคักบัดนี้นี่พี่น้อง ใครเฮ้ากับปั่นนี่บัดนี้ อ๋อ
ละโงกขาวแค่อัน
นี่ครับผมพี่น้อง นี่ยังเหลือได้นี่
อ๋อ
มือใหม่นี่
ไปเลย
เดี๋ยวคุณเอาใส่กระตาด้วย คือนั่นละ
นี่บ่ ไปทางคุณดิ
นี่อยู่บ่
โอ้
เดี๋ยวมึงดูแม่มันเป็นหมูบ่โอ้ยนี่ครับพี่น้อง
ตูมง่ายเลยโอ้นี่เด็กตัวนี้ก่อน
โอ้ เอานี่ดิ เสียงพี่น้องเอ้ยเสียงมันกระตาทับไปอยู่บ่
โอ้ย ไป
ห้องนี้พอเอาหรอบ่พอหรอบ่มึงทึ่งๆนี่
เจ้าค่ะ
ยังเบิ่งดู นี่ละอยู่นี่ละบางนึงพอเอาหรอ
ต้องแม่นบ่
อยู่นี่ละ
เอาละบ่ ถ้าต้องเอาละบ่ ฮะ เอาละบ่อยู่นี่
เอาแล้วครับผมพี่น้องเอา ไปยาวมันตัวบัดนี้ ครับพี่น้องเลาะมาทางพี่ครับผมมาที่นี่ โอ้โห ป่าที่นี่พี่น้องเอ้ย ดอกข้าวบ้านนี่พี่น้องไง เบิ่งย่อเบิ่งกันนะแม่ เปรียบเทียบขนาดพี่น้อง โอ้ย เอา เต็มตาเลยพี่น้อง
ถึงจะเอามาขอกันเถอะ
น้ำมันมันพอพี่ นี่ยังอันนี้เห็ดไข่บ่แม่นี่
เออ
ฮะ นี่ไหม
ไปแม่ไปเอามาก็
มาบัดนี้ <laughs> มาเบิ่งบักเอฟ เปียดเปียดอยู่บัดนี้พี่น้อง อ๋อดูพี่น้องเบิ่งพ่อ โอ้ย ไข่ยักษ์ โอ้ ไอ้หันหนาวมาแล้วพ่อ นี่ครับผมเดี๋ยวจะแย่งไฟเดี๋ยว เอา บริการครับผม เปียดเปียดอยู่ที่นี่ เอาเนี่ยเอา <laughs> ห้าวยังเหนียว โอ้ นี่อีกอยู่ นี่ครับผม สามดอก กินกับเบิดพี่น้อง ไงเฮี้ยง